เจริญธรรมมายังพุทธบริษัททั้งหลายเนาะ วันนี้ก็วันโกน พรุ่งนี้ก็วันออกพรรษา แป๊บเดียวก็สามเดือน จะว่านานก็นาน จะว่าไม่นานก็ไม่นาน ตามเหตุตามปัจจัย เพราะว่าเราก็ทำหน้าที่ดีที่สุดแล้ว ได้พาไปสวดที่บ้านโยม สวด ธรรมจักรอาทิตย์อนัต สวดเป็นงานมงคล มงคลต่อตัวเอง ต่อภพภูมิวิญญาณ ต่อสิ่งต่างๆที่รอบข้างเรานะ ถ้าเราไม่มี มีการสวด มีการแผ่เมตตาโมทนาบุญมันก็ไม่ได้ ไม่ได้ทาง ตัวบุคคลเนี่ย บุคคลนี้สำคัญเป็นผู้ที่ต่อศาสนาให้มันอยู่ได้ หรือว่าทำให้ศาสนาตั้งมั่นก็ตัวบุคคลนี้สำคัญ พุทธเจ้าถึงบัญญัติไว้ บุคคลปัตโย บุคคลเนี่ยสำคัญในการต่อศาสนา ศาสนาต่างๆนะ ศาสนาอิสลามเขาถึงว่าชอบ ให้คนเรียกเลี้ยงดูเด็กมาก รักเด็กมาก เพราะอย่างเด็กนี่เป็นตัวทำให้ศาสนาเขายังมีอยู่ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ รักเด็ก แต่ว่าคนตายเขาไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ สนใจแต่คนเป็นคนอยู่ เป็นเด็ก เป็นเด็กเล็กมีความรักความผูกพันมาก เขาว่ามาจากพระเจ้า พระเจ้าประทานมา แต่ทางพุทธเราว่า กรรมมันจัดสรรมา กรรม กรรมคือการกระทำจัดสรรมา ได้เป็นลูกเป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยาย พอกรรมเป็นเผ่าพันธุ์กรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ใครทำกรรมใดย่อมได้กรรมนั้น วันนี้ก็เป็นงานเผาของ พ่อของพระเพื่อนอุปัชฌาย์เดียวกัน ตุคอน ก็อายุเจ็ดสิบเจ็ดปีนะ ตาย ก็เผาวันนี้ละ ถึงการถึงเวลาก็เผาจากกันไป เราก็เป็นญาติในการ เป็นอุปัชฌาย์เดียวกัน เป็นพ่อ เป็นรุ่นพี่ นั่นก็เป็นรุ่นน้อง แต่ท่านอายุมากกว่า แต่เราก็เป็นรุ่นพี่ แล้วก็เป็นพันเต เขาก็เป็นอาวุโส เขาว่าคำว่าอาวุโสกับพันเตเนี่ย พันเตเถระเนี่ย พระผู้ใหญ่ อาวุโสผู้ที่ยังอยู่ศาสนาอีกนานอยู่ เพราะว่าพันเตนั่นก็อาจจะตายก่อนตายหลังก็ไม่แน่ เพราะความตายเป็นของไม่แน่นอน ความตายเป็นของแน่นอน ความเป็นอยู่เป็นของไม่แน่นอน ความเป็นอยู่ของเราท่านทั้งหลาย ตายวันนี้พรุ่งนี้ไม่รู้ แต่วันหน้าต้องตายเนี่ย ก่อนที่เราจะพรากตายจากกันไป เราพยายามทำบุญทำกุศลทำบารมีทำให้เราเพิ่มศรัทธาขึ้น ศรัทธาในพระรัตนตรัย ถ้าพระรัตนตรัยตั้งมั่นในตัวเราแล้ว คนรอบข้างก็จะตั้งมั่น เราจะมีความเชื่อความเลื่อมใส ในคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าเชื่อใน กฎแห่งกรรม เชื่อในการทำดีได้ดีทำชั่วชั่ว ใครจะทำดีทำชั่วมันอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่การทำตัว ทำตัวให้มันสูงมันต่ำแต่ว่าบางคนก็ สูงก็ถือว่าสูงก็ไม่ใช่มีความรู้มีอะไรมากก็ ไม่น้อมมาหาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็เป็น สังคมอีกอย่างหนึ่งของผู้ที่มีความรู้ เป็นครูเป็นอาจารย์เป็นด็อกเตอร์เป็น ราชการมันก็มีแต่พิธีกรรมนะ สู้ความตั้งมั่นของประชาชนคนอย่างเราไม่ได้ ถ้าเรามีความรู้อาจารย์ว่าไม่มีความรู้ดีกว่าสำหรับอาจารย์ว่า มีความรู้พอ พอไปพอมาได้ แต่ไม่ต้องความรู้จนที่เพิ่มทิฏฐิมานะอัตตาตัวตน ถ้าเพิ่มทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนก็ทำให้เราห่างไกล จากคำสั่งสอนมันก็เพลิดเพลินในกามคุณ เพลินในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์ทำให้ จมแช่ในกามราคะโทสะโมหะ ตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้ สู้คนจนๆหาเช้ากินค่ำทำงานขนขวาย ทำทานให้รักษาศีลเจริญสมาธิภาวนา อยู่วัดอยู่วาอยู่ศาสนานี่ ยังดีกว่าคนรวยๆไม่สนใจอะไร เสพสมแต่เสวยบุญ เสวยอย่างเดียวมันก็หมดได้บุญมันก็หมด ไม่เอาบุญต่อบุญเอาบุญมีต่อไม่มีกุศลต่อกุศล มันก็จะหมดไปตามเหตุตามปัจจัย เพราะว่าชีวิตคนมันก็มีขึ้นขึ้นหนึ่งลง ยามขึ้นอย่าหลง ยามลงอย่าท้ออย่าท้อใน ชะตาในชีวิตเจ้าของ ชีวิตเจ้าของมีขึ้นมีลงก็ธรรมดา แต่ขึ้นเราก็ไม่หลงยามลงยามทุกข์ทรมานเราก็ไม่ท้อเพราะ เรามีขันติความอดทน มีตบะธรรมเครื่องเผากิเลสนะขันติความอดทนมีเมตตา อุเบกขาเนี่ยเมตตาต่อตัวเองเมตตาต่อผู้อื่น อุเบกขาต่อสังขารร่างกายอุเบกขาต่อคนที่ไม่ดีรอบข้างเรา ดีมั่งไม่ดีมั่งก็ธรรมดา ถ้าเราถือว่าให้เขาให้เขาเป็นคนดีเขาดีไม่ได้ เราก็ทุกข์ทุกข์ใจทุกข์ ในความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์ พุทธเจ้าท่านบอกว่าอุปทานในขันธ์ห้าเนี่ย ขันธ์เราแบกหนักยังไม่พอต้องไปแบกขันธ์อื่นขันธ์สิบขันธ์ยี่สิบ ขันธ์สามสิบขันธ์สี่สิบไปเรื่อยๆ มันก็แบกภาระแบกสังคมไปออกไม่ได้ แต่ถ้าเราไม่ออกไม่ได้เราก็ต้องแสวงหา ทางพ้นจากทางกาย ทางจิตใจ ทางกายเราออกทางกายแต่ถ้าจิตใจเราไม่ออกมันก็ออกไม่ได้ เพราะบางคนนั้นบางคนก็อกหักหลักลอยคอยงานสังขารสมแล้วค่อยมาบวช มาประพฤติปฏิบัติมันก็ไม่ได้ บางทีก็คนที่ปรารถนาสูงกว่านั้นบวชมาเพื่อจะสร้างบุญญาบารมีเอาบุญต่อบุญเอากุศลต่อกุศลเอาบารมีต่อบารมี เป็นผู้เป็นผู้ที่ สร้างบารมีเพื่อไปสู่ เวียนสูงก็ว่าเวียนสูงไปสู่มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติ พรหมสมบัติหรือว่านิพพานสมบัติ ชั้นเวียนชั้นสูงหรือว่าสร้างบารมีเพื่อจะเป็น ผู้หลุดพ้นไม่ต้องมากินธาตุดินน้ำลมไฟกันอีก ถ้ามากินมากมันก็ติดมาก ติดวนว่ายตายเกิดติดในธาตุดินเนี่ยเหมือนคน มีฐานะมีความรู้ติดใน ดินน้ำลมไฟมีอะไรก็หวงมีลูกมีเมียก็หวง รักชอบพอกันรู้เราเขาหลอกยังเต็มใจให้หลอก หลอกตัวเองไม่พอไม่หลอกผู้อื่นอีก หลงตัวเองไม่พอก็หลงผู้อื่นอีก หวงกันฆ่าทำลายทำร้ายกัน เหมือน หมอ นายแพทย์หมอหมอวิสุทธ์ไปฆ่าเมียด้วยความ ไม่รู้จักพอในกามคุณ มีลูกสองคนก็ จะมีเมียน้อยก็ไปฆ่าเมียเจ้าของ วางยาพิษอะไรตัวเองก็ จมติดคุกมาสิบ สามสิบ สี่สิบปีก็ออกมาแต่ก็บาปกรรมทำไปแล้ว ออกมาได้ แต่ก็สำนึกไม่สำนึกก็อยู่ที่ตัวการกระทำเจ้าของ พอกรรมทำไปแล้วมันก็ต้องได้รับผล ถึงไม่ได้ผมชาตินี้มันก็ต้องติดคุกติดตารางไป แต่มีบาปกรรมถ้ามันคิดได้หรือว่า ชดใช้ไปหรือว่าทำตัวให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปมันก็จะออกจาก วิบากกรรม แต่ถ้าฆ่าผู้หญิงผู้ชายผัวเมียก็ไม่เท่าไหร่แต่ว่าถ้าฆ่าพ่อถ้าแม่ ปิดเลยปิดมรรคผลพระนิพพานปิดสวรรค์ห้ามสวรรค์ห้ามนิพพาน ห้ามสิ่งที่เวียนสูง ไปสู่อบายภูมิ ฉะนั้นเราก็ต้องเรียนรู้เรียนรู้กายเรียนรู้ใจการประพฤติปฏิบัติของเราเนี่ย มีสัจจะคือความจริงอธิษฐานคือความมั่นจริงจังและคำอธิษฐานเราอธิษฐานเราพยายามสวดมนต์มีเวลาโอกาสเราสวดมนต์ แผ่เมตตาฟังเทศน์ฟังลำทำ วันพระวันศีลไม่ขาด วันโกนอย่าละวันพระอย่าขาดคนโบราณว่า อย่าขาดศีลธรรมกรรมฐานในการประพฤติปฏิบัติ ทางกาย ยกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามนี้ บุญกิริยาวัตถุสิบอย่างมันต้องมีในใจถึงเราเป็นพระเป็นสงฆ์ก็ทำอยู่ในธรรมในวินัย แต่ฆราวาสอยู่ในการให้ทานรักษาศีล เจริญสมาธิภาวนา ภาวนาเพียรภาวนาเพียรพิจารณาร่างกาย เราอยู่ฆราวาสก็ทุกข์แบบฆราวาส ทุกข์ในการแสวงหาในกินกลลนเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ตัวเองเลี้ยงปากเลี้ยงท้องผู้อื่น มีลูกก็ทุกข์กับลูกมีผัวก็ทุกข์แม่ผัว มีอะไรก็ทุกข์แบบนั้นมันเลย ทุกข์มากบางทีอาจจะพ้นทุกข์ก่อนพระก็ได้ เพราะว่ามันเห็นอยู่ในกองทุกข์เลยเห็นทุกข์เลยเห็นธรรมมาก ก็ไม่แน่หรอกสิ่งที่แน่คือความไม่แน่ มันอยู่ที่การประพฤติปฏิบัติ เราจะเห็นโทษเห็นภัยขนาดไหน ถ้าเราเห็นโทษเห็นภัยเราก็บวชใน บวชในออกนอก บวชในเพื่อบวชในเรื่อยๆทับซ้อนเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราเห็นความเบื่อหน่ายถึง ที่สุดเราก็ปล่อยวางเพราะเราเห็นทุกข์ในสังขารในการดิ้นรนขวนขวาย ทุกข์ในการแบกภาระ ในความทุกข์ในสังขารขันธ์ห้า ธาตุสี่ขันธ์ห้า ดินน้ำลมไฟ อายตนะที่มันเป็นของร้อนเหมือนพระที่สวดท่านสวด ตาเป็นของร้อนหูเป็นของร้อนจมูกเป็นของร้อนเป็นของที่ทำให้เกิดราคะโทสะโมหะ พวกนี้เป็นราคะทำให้เกิดโทสะเพราะว่าอายตนะหก ตาหูจมูกลิ้นกายใจ อายตนะ อายตนะที่มันผัสสะมันจะมีสุขทุกข์เฉยๆ มันเพลินในกามคุณ แต่จะเฉยนี่มีน้อยส่วนมากจะไปสุขกับทุกข์มากกว่า ในขันธ์ห้าในอายตนะหก ฉะนั้นเราก็ต้องเรียนรู้พุทธเจ้าท่านสอนให้พิจารณา กรรมฐานห้านี่นาพุทธองค์ท่วนทั่วทุกองค์ทรงชี้แผ่ผาย เป็นมูลฐานเกล้าเป็นเคล้าบรรยายให้เราทั้งหลายน้อมนำทำจำเริญ ผมคนนี้นั่นหมายมั่นว่าดีดกดำเต็มที่ว่าดีมากหลาย และฟันอีกหนาก็ว่าเฉิดฉาย ยามเยื้องเยี่ยมภายเหมือนภายสินสีหนังอีกห่อหุ้มอบอุ้มกายี ว่างามเลิศที่มีทั่วกายายผมคนชี้ไขมีในกายา เห็นได้ด้วยตาทั้งหนังและฟัน มันไม่มีอะไรสวยงามอะไรร่างกายนี่เป็นของเน่าของเปื่อย แม้แต่ผมหนึ่งเวลาตกเข้าในอาหารบางทีมัน เราจะเข้าปากมันยังสะอิดสะเอียน มันยังไม่อยากจะกินข้าวที่มันติดกับผม แต่ตรงข้ามกับคนที่มีราคะมาก ถ้าราคะมากกินผมกินขนกินหนังกันไหม พอมีความรักชุ่มด้วยกามราคะ ชุ่มด้วยนี่พวกนี้ถือว่าแย่ที่สุดถือว่าเป็นผู้ที่ ติดใน ในธาตุธาตุสี่ขันธ์ห้าติดในผมขนเล็บฟันหนัง กินเส้นผมคนที่รักคนที่พอใจที่คนยินดี ยอมเป็นตัวทำให้ชุ่มจิตนะ นั่นถือว่าแย่ที่สุดแต่เราต้องเห็นว่าเป็นของที่น่าเบื่อหน่ายเป็นของที่สกปรกเป็นของที่น่าเบื่อหน่ายไม่น่าจะกินไปหรอก ถ้ามากินพวกนี้ ผมขนเล็บฟันหนังมันก็ไม่ใช่ละ ไม่ใช่เป็นคนแล้วมันเป็น มันก็ เป็นสัตว์เป็นอะไรต่างๆฉะนั้นเราต้องเรียนรู้เพื่อการปล่อย เพื่อการวางการไม่ยึดมั่นถือมั่น ในธาตุสี่ขันธ์ห้าเนี่ยนะถ้าเรายึดมั่นถือมั่นในกามราคะในประสัมผัส ในการจมแช่มันก็ แค่นั้น มีแค่มีก็มีกอดกันไปเจอกับความทุกข์มีความเพลิดเพลิน อะไรที่อร่อยก็ผ่านมาแล้วอะไรที่ถูกใจก็มาแล้ว แต่เราต้องรู้มีสติคอยประคองรู้ว่ากาย เรามี กรรมฐานขนาดไหนเราแยกกายแยกรูปแยกนามขนาดไหน แยกในขันธ์ห้าขันธ์ห้าเราเนี่ยไม่ต้องแยกใคร เพราะถ้าเราคนจะรักมันก็รักเราเนี่ยคนเห็นแก่ก็เห็นแก่แต่เราเนี่ย คนก็ติดก็ติดเราเนี่ย ถ้าเราไม่ติดเราไม่ติดผู้อื่น คนไม่หลงโลกก็ไม่หลงตน คนไม่หลงตนก็คือไม่หลงโลก ถ้าคนหลงโลกคือว่าหลงทุกอย่าง ผมขนเล็บฟันหนัง กรรมฐานห้า ฉะนั้น พระเขาต้องมีศีลมีธรรมมีกรรมฐานถึงเป็นพระสมบูรณ์เป็นครูบาที่สมบูรณ์ เป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติเพื่อพ้นจากกองทุกข์เพื่อจะพ้นจากวัฏสงสารในเกียนเวียนว่ายตายเกิดในกามภพรูปภพอรูปภพเนี่ย ถ้าเราเวียนว่ายตายเกิดพวกนี้มันก็ไปไหนไม่ได้ กามภพ รูปภพติดในรูปอารูปภพไม่ติดไม่ไม่มีรูปละ ติดในสมาธิจิตที่ลึกที่นิ่งนิ่ง แต่มันก็ยังไม่หลุดพ้นยังไม่ออกจาก อารูปภพไม่ได้อยู่จมแช่อยู่นั้นนะถ้าหมดบุญจากชั้นพรหม ก็กดตกมาสู่ สัตว์นรกก็ได้อบายภูมิก็ได้แต่มาสู่สวรรค์ก็ได้สู่มนุษย์ก็ได้ แต่ถ้าไม่มีวิปัสสนาญาณญาณอย่างรู้ ภพชาติเจ้าของไม่มี ปัญญาญาณอย่างรู้ว่าอวิชชาทำมีสังขารสังขารมีนามรูป นามรูปสังขารมีวิญญาณวิญญาณมีนามรูปนามรูปมีอายตนะอายตนะมี ผัสสะผัสสะมีเวทนาเวทนามีตัณหาตัณหามีทุกข์แต่ว่าคนส่วนมากยังไม่ค่อยรู้ ก็รู้มันก็จมแช่ไปแล้วมันเป็นตัณหาเป็นอุปทานความยึดมั่นถือมั่นมีภพมีชาติแล้ว ส่วนมากเริ่มต้นเนี่ยมันจะไม่ค่อยรู้อวิชชา ทำให้มีสังขาร สังขารมีวิญญาณ วิญญาณก็มี นามมีรูป นามรูปมีอายตนะในตาหูจมูกลิ้นกายกายใจ นามรูปมีนาม นามมีสี่อย่าง นามนามมีอย่างเดียว รูปมีสี่อย่าง นามมีสี่รูปมีหนึ่งนั่นแหละ นามรูป นามรูปนามรูปก็มีอายตนะตาหูจมูกลิ้นกาย มีอายตนะหก กายมีผัสสะผัสสะการกระทบ ก็มีเวทนามีสุขมีทุกข์มีเฉยเฉย มีสุขทุกข์เฉยเฉย มีเวทนาก็มีตัณหา หามาตันเรื่อยหามาแสวงหามาตันเรื่อย มันก็เป็นกิเลสหามาตันมาเรื่อยๆมันก็มีความยึดมั่นอภิสมาโลโภโลภเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่น โลภอยากได้ขันธ์ห้าขันธ์สิบขันธ์ยี่สิบไม่รู้จะอิ่มไม่รู้จะพอแก่ไม่รู้จะแก่ ผมขาวก็ไม่รู้อย่างหมูย้อมเอา หนังเหี่ยวก็ดึงหน้าไว้ให้มันตึงไว้นะ ถือว่าเป็นผู้ที่ยังหลง หลงเสียงหลงรูปหลงกลิ่นหลงรส หลงโผฏฐัพพะหลงธรรมารมณ์ ถ้าหลงนี่มันก็จะไปไหนไม่ได้ ไม่ว่าใครเราเราท่านทั้งหลายเนี่ยหลงไม่หลงมันรู้ตัวเอง รู้ตัวเองว่าเราหลงขนาดไหนเราพลากออกขนาดไหน ถ้าหลงนี่ก็มีภพมีชาติชรามรณะทุกข์ โสกปริเทวพัฒนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นแหละเป็นทุกข์ วนว่ายแต่เกิดมาวิชาอีกรอบหนึ่งวนไปวนมามันงูกินหาง มันไม่อิ่มเพราะว่ามันกินตัวเองเข้าไป กินหางเจ้าของเข้าไปวนไปวนมา หาที่จบที่สิ้นไม่ได้ พุทธเจ้าถึงตรัสบอก ใน ธรรมจักรกับภวนสูตร หนึ่งไม่ให้เพลิดเพลินในกามคุณ สองไม่ทำตนให้ลำบาก นี่แหละไม่ให้เพลิดเพลินในกามคุณเหมือนงูกินหางวนไปวนมา กินหางอยู่เรื่อย มันก็มันไม่ได้อิ่มเพราะว่ามันกินหางเจ้าเอง งูกินหาง ติดแต่กามราคะก็เหมือนงูกินหางกินธาตุดินนะ แปลงมาก็เป็นธาตุดินนะอะไรที่ลอยก็กินมันวนไปวนมา เนี่ยพุทธเจ้าไม่ให้เราติดในธรรมจักรย่อย่นย่อมาแล้ว ไม่ไม่เพลินเพลิดเพลินในกามคุณสองไม่ทำตนให้ลำบาก ไม่จมแช่ใน ความนิ่งความสงบความเบาความสบายอย่างเดียว ต้องมีปัญญารอบรู้ในกองสังขารรอบรู้ใน สิ่งที่เวียนว่ายตายเกิด ถ้าไม่เรียนรู้พวกนี้เราก็ไม่มีวิชาวิชาคือว่าตัวทำเอาวิชา ความมืดวิชานี้ก็ว่าเป็นตัวปัญญาก็ว่าได้เป็นตัววิมุตติเป็นความหลุดพ้นก็ว่าได้ ตัววิชาของพุทธเจ้าอวิชชาแปลว่ามืด วิชาแปลว่าสว่าง ปัญญาก็แปลว่าสว่างเหมือนกัน วิมุตติคือว่าเข้าความหลุดพ้นวิมุตติญาณทัศนะ มีปัญญาญาณ อย่างรู้ เราต้องเรียนรู้ พุทธเจ้าท่านถึงเทศในธรรมจักรกับปวัตตนสูตรไว้ ให้เราไม่หลงในเพลิดเพลินในกามคุณไม่ให้หลงใน ให้ในตัวตนในตัวอัสมิมานะไม่ทำตนให้ลำบาก ลำบากในทันทำอัตตมถานุโยโค คือว่าทำให้อดข้าวทรมานสังขารให้เปี้ยให้ง่อย มีอะไรต้อง ต้องทรมานให้มันไม่มี มีความกำหนัดหรือว่าทำให้มันรูดมัน เสียเป็นธรรมชาติผิดธรรมชาติเหมือน ทำตัดทิ้งไปเลยอย่างนี้นะมันก็พุทธเจ้าปรับอาบัติทุกกฎภาพ ผู้ไหนตัดทิ้งตัดอวัยวะทิ้งหรือว่าเป็นผู้ที่ ปรับต้องอาบัติทุกกฎ ทุกการกระทำเป็นทุนใจ นะพุทธเจ้าถึงท่านถึงตัดถึงบอกให้ พระนี่รู้จัก การทรมานกิเลสยังไงทรมานกายยังไงท่านให้แยกแยะ ให้เราออกให้ได้แยกกายแยกนามแยกรูป แยกสิ่งต่างๆแยกกิเลสพันห้าตัณหาร้อยแปดมานะเก้า มานะเก้าคือว่าตัวเองสูงกว่าเขาถือว่าสูงกว่าเขาไม่ใช่ ตัวเองสูงก็ถือว่าเสมอเขาก็ไม่ใช่ ตัวเองสูงก็ถือว่าต่ำเขาก็ไม่ใช่ นั่นมานะชั้นที่สาม ชั้นที่สูงมีสามอย่าง ชั้นที่กลางก็มีสาม ตัวเองเสมอเขาถือเสมอเขาก็ไม่ใช่ ตัวเองเสมอเขาถือว่าสูงกว่าเขา ก็ไม่ใช่ ตัวเองเสมอเขาถือว่าต่ำกว่าเขาก็ไม่ใช่ อันนี้ชั้นกลาง ชั้นที่ต่ำที่สุดตัวเองแย่กว่าเขานี่ถือว่าตัวเองสูงกว่าเขานี่แย่ ตัวเอง ต่ำกว่าเขาถือว่าเสมอเขาก็ไม่ได้ ไม่ใช่ ตัวเองต่ำกว่าเขา ต่ำกว่าเขาก็ไม่พัฒนา ไม่พัฒนาให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นไปข้ามออกจาก มานะเก้าเนี่ย มานะเก้า อันไหนที่ยังมีมานะมีความถือไว้มันก็ทุกข์ เหมือนหลวงปู่ชาท่านว่า บาทใหญ่ขนาดใหญ่ บาทใหญ่ขนาดกลาง บาทใหญ่ขนาดเล็ก บาทกลางขนาดกลาง บาทกลางขนาดใหญ่ บาทกลางขนาดเล็กเล็ก บาทขนาดเล็กขนาดใหญ่ บาทขนาดใหญ่อย่างกลาง บาทขนาดใหญ่อย่างเล็ก บาทขนาดเล็กอย่างเล็กก็ยังมี มันก็ยังไม่หมด ยังไม่หมด ยังเวียนว่ายตายเกิด ยัง เข้าสู่ชั้นพรหมสามสิบเอ็ดภูมิ เวียนว่ายตายเกิดอย่างเงี้ย มันก็ไปไหนไม่ได้ ฉะนั้นเราต้องเรียนรู้มานะเก้า ทิฏฐิของความเห็นมานะคือความถือไว้ อวิชชา แล้วก็บ่มีสิบเนี่ย อวิชชา สังโยชน์สิบ อวิชชาสิบ พละห้าอินทรีย์ห้า มรรคมีองค์แปด ถ้าเราไม่เรียนรู้หรือว่าไม่ประพฤติบัติไม่เรียนรู้ธรรมะของพระพุทธเจ้า เวลาพระพุทธเจ้าเกิดมาเมื่อไหร่เราก็ไม่ได้สนใจ เราก็อยู่ตามทุ่งนาอะไร อยู่ช่างหัวเขาช่างพระ ชั่วชั่วช่างจีดีช่างสงฆ์เขาว่า คนพาลเขาว่า ชั่วช่างชีดีช่างสงฆ์ พระจะดียังไง พระอรหันต์มาโปรดมามาช่วยมาบอกก็ไม่สนใจ พระก็เรื่องของพระ พระก็หน้าที่สวดหาเงินหาปัจจัยมาบริโภคเอง เราก็มีหน้าที่หากินไป ไม่ต้องสนใจ มีทะเบียนบ้านเป็นชาวพุทธแต่ทะเบียนบ้านแต่การกระทำไม่เป็น ไม่เห็นพระไม่ยกมือไหว้ไม่อ่อนน้อมถ่อมตน ไม่เป็นผู้ที่เข้าถึงพระรัตนตรัย เป็นผู้ห่างไกลจากคุณงามความดี ตายไปไม่รู้ ไปที่ไหน เลือกเอา เลือกไปสู่ มันก็เป็นความหลงเป็นปกติปกติ ไม่ต่างจากสัตว์เดรัจฉาน มีความหิวเป็นปกติ มีความกลัวเป็นปกติ มีความทุกข์เป็นปกติเนี่ย อบายภูมิสี่ มันอยู่ในโลกนี้ มันก็มีอยู่ แต่เราก็อย่าเป็นอย่างนั้นเลย เราพยายามเป็นให้สูงกว่านั้น เวียนสูง เวียนมนุษย์สมบัติ มนุษย์สมบัติต้องมีศีลห้ากรรมบถสิบ อยากเป็นเทวดาหกชั้นก็ต้องมีศีลห้ากรรมบทสิบมีหิริความละอายโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาป บาปกรรมที่เราจะจะทำเราเกรงกลัวถ้าเรามีสองอย่างนี้เราก็จะไม่ทำถึงทำเราก็ต้อง ขอขมากรรมโยโทโสไม่ได้เจตนาไม่ได้ตั้งใจก็ แผ่เมตตาให้เขาสัตว์ที่เรากินเข้าไปเอ่ยยุงที่เราตบไปมดแมงที่เราฆ่าทำลายไป เรามีทุกคนไม่ว่าใครมีพระอรหันต์ท่านก็มีแต่ท่านเป็นอโหสิกรรม แต่มนุษย์เราท่านนารายณ์นี่เป็นผู้ที่ยังไม่ พ้นจากกามภพรูปภพอรูปภพ ถ้าเราเขา มีบุญมากเราไปทำร้ายทำลายฆ่าเขา เราเสมอกันก็เวียนกันฆ่ากันอีกทำร้ายทำลายกันอีก เนี่ยพระพุทธเจ้าท่านว่าให้อโหสิกรรม ให้ ให้ ไม่พยาบาทไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนผู้อื่น รักษาศีลไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามในกายกรรมสาม วจีกรรมสี่คือไม่พูดเท็จไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อ ไม่พูดหยาบเนี่ยวจีสี่มโนกรรมสามคือว่าไม่โลภเพ่งเล็งจะได้ผู้อื่นไม่พยาบาทผูกโกรธใคร และเห็นถูกตามครรลองของธรรมนี่มโนกรรมสาม คำว่ากายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามเราต้องทำตอนที่เรายัง มีร่างกายมีจิตใจที่ตั้งมั่นเนี่ย จิตใจที่มั่งบุญกุศลคุณงามความดีอยู่กับพ่อกับแม่เราก็พยายามอย่าให้กระทบกระทั่งด่าว่าร้ายท่าน ถ้าว่ามากก็ทำให้วิบากกรรมวจีมันก็อีกหน่อยลูกก็จะว่าเรา เราพยายามรักษาสติให้ดี รักษาทิศเบื้องหน้าเราให้ดีมีแม่มีพ่อ มีผู้มีบุญคุณเราก็ต้องพูดดีๆมีสติคอยประคับประคองบางทีอารมณ์มันก็มีมีทุกคนอารมณ์แต่ถ้าเรามีสติคอยยับยั้งไม่ให้มัน ไม่ให้นี่เป็นการฝึกสติสมาธิปัญญาเราจะได้ไม่ ไม่ไปขอขมาตอนที่ แกป่วยแกตายไปแล้ว มันจะเป็นกรรมบางที เขาก็อาจจะเก็บเราอาจจะปล่อยทิ้งตามอารมณ์ความคิดการกระทำ ฉะนั้นเราพยายาม มี มีจิตใจที่มีบุญมีกุศลมีบารมีมีสติคอยประคับประคองใจให้อยู่ในศีล ในธรรมในกรรมฐานในการประพฤติปฏิบัติ ถ้าเรามีศีลมีธรรมมีกรรมฐานแล้วอยู่ที่ไหนก็สบายเป็นฆราวาสก็สบาย เป็นพระก็สบายเป็นเณรก็สบายเป็นเด็กก็สบายเป็นผู้ใหญ่ก็สบาย พอเราไม่ทิ้งศีลไม่ทิ้งธรรมไม่ทิ้งกรรมฐานไม่ ทิ้งธรรมะคำสั่งสอนพุทธเจ้า พอเราอยู่ใกล้พระสงฆ์เป็นญาติของพระศาสนาอยู่ดี ศาสนานี้มันต้องมีญาติธรรมะทายาทนะ ถ้าไม่มีธรรมะทายาทมันก็เป็นผู้ที่ ว้าเหวไม่มีหมู่พวกไม่มีหมู่คณะที่จะไปด้วยไม่แต่พาลชนมันก็ไปสู่อบาย ถ้าพาลชนทำดีได้ดีมีถ้าที่ไหนทำชั่วได้ดีมีตรงไป เนี่ยพาลชนคติของเขา แต่คนดี คนดีก็ทำดี พยายามทำดีทำบุญกุศลให้ถึงพร้อม วันนี้ก็เป็นวันโกน พรุ่งนี้ก็วันออกพรรษาแล้ว แต่ออกพรรษาเข้าพรรษาเราก็ต้องสวดมนต์ ต้องไหว้พระ ต้องฟังเทศน์ฟังธรรมประจำ ถ้าเราไม่ฟังเทศน์ฟังจำก็มันไม่ ไม่เป็นสุตตมยปัญญา ไม่ได้ยินได้ฟังมาก มันก็ได้ไม่ให้เราเกิดศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา ไม่เพิ่มอิยทรัพย์เจ็ดประการ ศรัทธาศีลหิริโอตตัปปะพหุสัจจะจาคะปัญญา อิยทรัพย์เนี่ยไม่เพิ่มบ่มีสิบ ทานศีลเนคขมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาบ่มีสิบ มันคู่ด้วยสังโยชน์สิบ ละสักยทิฏฐิวิกิจฉาสิตาปมาทราคะปฏิฆะรูปราคะรูปราคะกุจจะมานะวิชา อันนี้เป็นสังโยชน์ อันนี้เราต้องละ ละเอา ละสังโยชน์ให้ได้ ถ้าละไม่ได้ก็เข้าถึงความเป็นโสดาบันสกิทาคาอนาคาอรหันต์ไม่ได้ เนี่ยสังโยชน์ต้องควรละ บ่มีต้องควรสร้าง สร้างมันเป็นให้เต็มที่เต็มกำลัง เต็มใจไปเรื่อยๆ สละเวลามาฟังเทศน์ฟังธรรม สละเวลาเข้าวัดทำบุญสุนทานถึงเราไม่มา ก็ส่งแม่ส่งผู้เฒ่าผู้แก่มาวัดมาวาเนี่ยเป็นบุญเป็นกุศล เป็นบารมีที่เราได้ทำ ถึงเราอยู่บ้านก็ทำหน้าที่ความเป็น ผู้ที่อยู่บ้านที่ดี แสวงหาคุณงามความดีก่อนหลับก่อนนอนสวดมนต์แผ่เมตตาเนี่ย ฉะนั้นเราพยายามตั้งใจมั่นในบุญกุศลคุณงามความดีมีบ่มี ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ